อ๋อ
มันมีประโยชน์เยอะเรา
ไม่ค่อยสันทัดกับเรื่ององค์อย่างนี้เท่าไหร่ ไปเอา
ไม่สถานเรื่องอมสถานเรื่องอะไร
ตอนนั้น เลียคือการเลียด้วยวาจาและคำพูด
ถูกต้องครับ
มึงจำกูได้หรือเปล่า
อ้าวจำได้เลย
ลุง เพื่อนพ่อไงทำไมจำไม่ได้
จำไม่ได้ได้ไงมึงไอ้พดุงไงเพื่อน
มาดูพ่อของเรื่องเมื่อคืน
อ๋อ
ที่ในเรื่องใหม่แล้ว
เรื่องใหม่
คนละเรื่องกันแล้ว
ครับคุณลุง
กูจะบอกให้เป็นคำสั่งขององค์พระเจ้าเสือ
ครับ
ให้กูมานำมึงทั้งสามคนไปเป็นทหารในเมือง
จริงเหรอลุง
จริงๆไอ้นี่ตกใจไอ้นี่ตกใจ
เป็นทหาร พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วให้ฝึกเอาไว้แสดงว่าในเมืองต้องการทหาร
ต้องการทหาร
แสดงว่าพ่อเราต้องเรียกไปแน่
ไป
เฮ้ย
เตรียมตัวเก็บข้าวของเข้าเมือง
เดี๋ยว
ฉันไม่แบบนี้ฉันไม่ได้
ไม่ต้องพูด แต่ว่าแม่ของมึงเนี่ยกำชับมาว่าการที่เข้าเมืองในครั้งนี้ต้องฝึกการมีระเบียบวินัยให้กับมึงสองสามคน มึงมีระเบียบวินัยกันหรือเปล่า
ผมมีครับ
การเป็นทหารต้องมีระเบียบวินัย
มันก็มีแต่ว่าลุงก็ต้องสอนพวกผมด้วยเพราะผมไม่เคยเข้าไปในเมืองกันไงเข้าใจไหม
ไอ้เรื่องสอนไม่เป็นปัญหาเพราะกูเนี่ยตั้งใจมาสอนให้มึงก่อนเข้าเมืองอยู่แล้ว
เออ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมครับ
งั้นต้องฝึกก่อนเข้าเมืองทั้งหมดจัดแถวเรียงตามลำดับคนหน้าตาดีใครหน้าตาดีอยู่หัวแถว เรียงให้ดี ไม่ใช่มึง ไปอยู่ทางโน้น หน้ามึงเหมือน ห้องน้ำสร้างไม่เสร็จไว้ยา
เชี่ยเน่าเชี่ย
ไปอยู่ข้างหลังเลย ทหารทุกคน อยากจะรู้ว่าวันนี้ทั้งหมดมากันไปไหนพี่ พี่ไปไหนครับ พี่ไปไหนครับ
ได้พัดลมแล้วอยาก
กลับแล้วพี่ กลับแล้วพี่โถพวกคุณกลับไวนั่งข้างในเลยเนาะ
สาธุดูลิเกไม่จบขอให้พัดลมไม่เปิดไม่ติดนะคะ
ที่นี่ปากไม่ดีแล้ว
ดูเราไม่เลิกอ่ะ
แล้วไปพูดเล่นกับเขาสักทั้งตัวกูไม่รู้ว่าเล่นจริงเลย มึงนี่หาเรื่องแล้ว
เราแซวเล่นเราแซว
อยากจะรู้ทหารทั้งหมดมากันกี่คนหัวแถวนับ หัวแถวนับเอาไม่นับอ่ะ
น้าบอกว่าไงครับ
หัวแถวนับ
ใครอยู่หัวแถว
กูอยู่หัวแถว
มึงก็นับสิครับ
ไม่เกี่ยวกับกูเอาพวกมึง
วิ่งเลย
ทำตามกฎกูด้วย ทหารโลกกี่คนหัวแถวนับ
2 4
ดังดัง ดังดังดิ ทำดีๆนับแบบไทยชาติทหารนับแบบดังๆ
ได้ครับ
1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้เลยทำแบบนี้เลยครับหัวแถวนับ1 2 3 4 1 2 อะไร แบ่งเพื่อนนับมั่ง หัวแถวนับ1 2 4 1 2 4ใช่นับหนึ่งอย่างเดียวหัวแถวนับหนึ่งอย่างเดียวโอ้ยหนึ่งเฉยหนึ่งเฉยโอ้ ฟังกูนี่หนึ่ง หัวแถวนับหนึ่งดูทำเหี้ยอะไรล่ะ หนึ่งเฉยหนึ่งโอเคไหมนับหนึ่งไม่ใช่หนึ่งหัวแถวนับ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  รอกูก่อนไม่ต้องมาแหวก ทำดีๆทำดีๆ สองไม่ใช่ซ่อง สองไม่ใช่ซ่อง นี่ไงหายไปคืนเดียวมึงเริ่มหมกมุ่นแล้วไง หายไปดิ
เด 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 เด
ไม่แดกกูหรอก
เด
ไม่ได้แดกกูหรอก
หก
ยังไม่นับเลย ตาลีตาลานนับไปได้ ไอ้แต่ตื่นเต้นจนตาเหลืองเลยนะ ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
77 จังหวัดครับ
แต่ยังไม่เอา
เอา ถามทำไม
ให้นับเลขเป็นภาษาแคเมรูน นับเป็นภาษาแคเมรูน
ขอท่าด้วยไหมครับ
ด้วย
ได้ครับ
ภาษาไทยนับหนึ่งแคเมรูนนับ
อุ๊บปักกึกปักกึกยังกึกกูจ้ะ
ยาวไปเฮีย หนึ่งอันเดียวรู้ปุ๊บปั๊บ
มันเป็นภาษาแคเมรูนครับเป็นภาษาโบราณของเขา
มึงรักษาพยางค์ก็พอ
มันเป็นภาษาโบราณของเขาครับ
แบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่แค่หนึ่งนะถ้าถึง100เย็นก็มั้ง
มึงก็ภาษาพื้นบ้านเขาเลยเราต้องจริงจังครับกับเรื่องนี้ครับผม
ภาษาไทยนับหนึ่งแคเมรูนนับ
อุ๊บปุ๊บปักกึกปักกึกปุ๊บ
ภาษาไทยนับหนึ่งภาษาแคเมรูน
กี่ปลีกี่
เดี๋ยวเมื่อกี้กูรู้ป่ะ มึงเมื่อกี้รู้กูป้า ไม่ได้เมื่อกี้ไอ้มึงนี่เอายากนะแต่ยากนะ หนึ่ง
เอาดิ
แล้วลักษณะจะเหนื่อย
ได้เลย
ภาษาไทยนับหนึ่งแคเมรูน
อุ๊บลูกกะโอ้ยเหี้ย
ภาษาไทยนับสองแคเมรูน
อุ้มเลยก็
อุ๋มของเขาอุ๋มของเขา
คล้ายๆกัน
อ๋อมีต้องมีอุ๋มนำหน้า ภาษาไทยต้องมีอุ๋มนำหน้าโอเคสอง
อุ้มเลยก็
สาม เอาอุ๋ม อายกับพี่อายก็ไม่ต้องเล่น สาม
อุ้มเลยให้ก่อน
สอง
อุ้มเลยก็
สาม
อุ้มชนละวะ
สี่
อุ้มบักกูลูกกิ้ว ถูกต้องถูกแล้ว
ใช่ครับ
กูกิ้ว
กูกิ้วดิสี่ตะกิ้วดิสี่
กิ้วดิสี่
กิ้วสี่
เก้า
กูเรียกปิ๊
ผมได้กันผมได้
ต่อไป นับเป็นภาษา ฟิลิปปินส์
สระบุรี
สิงห์บุรี
ลพบุรี
สุรินทร์บุรี
สุรินทร์ไม่มีบุรี
อ๋อพอดีว่าหนูเป็นคนสุพรรณแล้วผัวหนูเป็นคนสุรินทร์
อ๋อ
เลยมาอยู่ด้วยกัน
เลยกลายเป็น
สุรินทร์บุรี
สุดยอดต่อไปเลยจังหวัดที่ลงท้ายด้วยธานีคุณ
อุดรธานี
ปทุมธานี
เมืองทองธานี
ไม่ใช่ เฮียเมืองทองไม่ใช่จังหวัดเอาดิ
อุบลราชธานี
อุทัยธานี
ปาธานี
มึงมั่วแล้ว
ไม่มั่ว
เขามีแต่ปัตตานี
บางคนพูดไม่ค่อยชัด
พวกไหน
พาธานี
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเหรอคุณพ่อไหม
คุณพ่อเป็นแขก
แล้วคุณแม่
เป็นกะหรี่
ลูกครึ่งได้
ไว
ไว้อยู่
ได้อยู่
แสดงว่าเลือดยังไม่หมด ได้อยู่ คุณรู้เปล่าการเป็นทหารภาษาไทยต้องแข็งแรงมากๆ
แน่นอนครับ
ถ้าเกิดพูดผิดที่เจ้าเป็นไง พระเจ้าเสือ
ตัดหัวเลย ตัดหัวทิ้งเลยนะคนข้างบ้านกูเนี่ยโดนตัดหัวไปทุกวันนี้ยังเดินไม่มีหัวอยู่เลย จริง
ยังไม่ตายอยู่ต้องตัดหัว
ไม่ตายเขาตัดแต่หัวให้ตัวยังเอาไว้อยู่ เข้าใจป่ะแต่ห้ามพูดผิดถ้ามีคำนึงเขาตัดไล่แต่หูไปก่อน มึงไม่มีหูน่าเกลียดไอ้ห่านะเข้าใจป่ะโอเค
พูดทำไมเนี่ย
กูก็ไม่รู้ คุณต้องภาษาไทยต้องชัดเจน
ครับผม
เอาคำนี้ไปท่อง
คำไหน
ไม้ขัดแต่แหกดูแต่
ง่ายไป
ถ้าถือปูนแบบปูนโบกตึก
กูไม่อยากพูดเพราะมันง่าย
เฮ้ย ยายกินน้ำยายน้ำลายยายไหลย้อย
เด็กก็พูดได้
พูดสักทีไอ้เหี้ยเอาให้ได้สักอันหนึ่ง
ครับผม
ยายกินน้ำยายน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำยายน้ำลายยายใหญ่ย้อย
ชัดยายกินน้ำยายน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำยายน้ำลายยายใหญ่ย้อย
ไวๆพูดไวๆไม่ใช่
ไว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 
ยายกินน้ำยายน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินน้ำยายน้ำลายยายไหลย้อย
ดีมากฝนตกหินนี้ก็ร้องหินหนีบขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
ยาวกว่าเขาเลย อะไรนะ
ฝนตกหินนี้ฟ้าร้องหินหนีบขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
คนตกหินนี้ฟ้าร้องหินนี่ขึ้นซ่าขึ้นซ่า
ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่ เอาคำนี้ไปพูด ง่ายๆสบายๆฟังดีๆ เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีพวก
ง่ายไปนะ
เอาให้ได้ดีเฮียเดี๋ยวก็พลาด
เด็ดดอกอีปุ๊
นี่ไงมันง่ายไป ไปเด็ดทำไมล่ะอีปุ๊เสียบก่อนดิ
เด็ดก่อนจำปี
มึงไม่ต้องบอกกูหรอกพอดูมึงไงนอก เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
ชาวเขียวข้ามเช้าชาวเขาข้ามค่
ทำเกี่ยวข้ามเช้าเช้าเช้า
ำชาวเขียวข้ามเช้าชาวเขาข้ามค่ำ
กลัวจำปีอ่ะ
เอานี่
กูชอบดอกจำปี
ไม่ต้อง
มันหอมมาก
กูไม่เอาชาวเขียวข้ามเช้าชาวเขาข้ามค่ำ
ทำเกี่ยวความชัดทำเขาความช้ำ
ชามเขียวครอบเช้าชามขาวครอบค่ำ
เฮียจำปีก็ดี
มึงเสือกเปลี่ยนบอกง่าย
บอกง่าย
ต้องตั้งใจ
ชามเขียวครอบเช้าชามขาวครอบค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ เหี้ยยังย้อนมานะ
คนเอาเขาได้ไปฟังให้ดี ตะมีไข่หอยตะมอยไข่หมีหอยตะมีกับหมีตะมอย
เปลี่ยนเลยคำนี้มันไม่ใช่อ่ะ เอาคำยาก
เอาคำนี้แหละ เอาคำนี้แหละ กูว่ามึงพลาด
ผมไม่พลาดแล้วผมท่องมาตลอดทั้งคืน
เล่นมาทั้งเดือนมึงพลาดทั้งเดือน ท่อง
ตะมีขายหมอตะมีขายหอยตะมอยขาย หมี
เดี๋ยวนะ หัวมึงเอาแล้ว ยังไม่ไปไหนเลย
ตะมีไง
ตะมีขายหอยตะมอยขายหมีหอยตะมีกับหมีตะมอย
ตะมีขายหอยตะมอยขายหมี หอย ตา มี กัดหมี ตะมอย
ได้ป่ะไปยืนข้างนู้น คุณเอาคำนี้ไปท่อง
ขาย
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหมูไปเหยียบหูหมีเอาหมีไปเหยียบหูหมูหูหมูหูหมีดูสุสีหูหมีหูหมู
อีกทีค่ะขายหอย หอยขาย หอย
เบาๆเบาๆเบาๆ
ครับผม
ส่งเสียงดัง
ทีค่ะ
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหมูไปเหยียบหูหมีเอาหางหมีไปเหยียบหูหมูหูหมูหูหมีดูสุสีหูหมีหูหมู
เอาหมา
เอาหมู เอาหมู เยอะเกินที่อ่ะ อ่านแค่สองใบเซ อย่างกับเจ้านี่มา
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมู เอาหางหมูไปแหย่หูหมี เอาหางหมีไปแหย่หูหมู หูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
ดีมาก คำใครคำมันมาตรงนี้เป็นหลักจอปากใครพูดคำของตัวเองพร้อมใช่ไหมครับใครผิดกูไม่พาเข้าเมืองรถรีมา
ยายกินลำไย
จังหวะ
ยายกินลำไยยาย
ชัดชัด
ยายกินลำไยยายยายไหลย้อย
พอต้องขีหนีพอต้องขีหนีคุบซาคุบซา
เจ้าเขียวเจ้าเช้า เจ้าเขียวความเช้าเจ้าขาวความค่
ตะมีขายหอย ตะมีขายสอย ตะมีขายหอยตะมอยขายสี
สีไหน
หมีตะมอยขายหมอย ตะมอยขายหมีตะมีขายหอย หอยตะมีกัดหมีตะมอย
หมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมี
ตะโมยขายหมี เขียวข้ามเช้าเจ้าขาว ความครับ
คนต้องทีมนี้
มาล้อหิน
ไอ้เหี้ยของเขา
คนตก
มึงตรงไหน
จากจานักจาน
อะไร
ตะเกียวตะ ทหารคือปืน
ไอ้เหี้ยไม่มี
แต่เราจะไม่จะพิ
ไป
ตะมีขายหอกของเขา
นี่ไม่
ตะโมตะ
ขโมยแล้ว
ตะแดงตะแดง
เหี้ยอะไร
พ่อผม
ตะเกียวความขาวทำขาวความครับ
คนต้องทีมนี้
กระโดดถีบนี้
ของเขา
ยายกินลำไยน้ำลายยายกิน ยายกิน ยายกิน ยายกิน
อ่ะ
ถูกแล้ว
ไปเลย
คนต้องทีมนี้
ไอ้เหี้ยไปไหนกัน
ดูสิ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ทำไมข้าวทำไม ตะมีขายหอยอะตะมอยขายหมอยตะมีขายหมอย
พอ
ทำได้ไหม
กูว่ามึงคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ ไอ้โหน่บางอย่างมันขายไม่ได้อะเฮ้ย
ตัวนั้นยังไม่ลองภูมิตัวนั้นเลย
ตัวไหน
ตัวท้ายอ่ะลองภูมิเลย
มึงนี่พูดไม่ได้ถ้าตะมีขายหอยตะมอยขายหมีตัวนี้พูดชัดมาก พูด
ตะมอยขายหมีตะมีขายหอยหอยที่มีกับหมีตะมอย
เอางี้ มึงพูดแทนไอ้โน่ด้วยแล้วพูดของมึงด้วยไอ้โน่ไปนั่งพัก เดี๋ยวนี้ ถ้ากูบอกของโน่มึงก็พูดของไอ้โน่ของมึงของมึง
ไปนั่ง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 ไป
โอเค โดนตีไป
คนต้องทีมนี้
กระแดงขายไก่
ไอ้เหี้ยกูไม่แดก
พ่อผมขายอยู่
ต้องทีมนี้
ยายกินลำไยน้ำลาย
ต้องทีมนี้
ยายกินลำไยกับเกี่ยวความขาย
ไอ้โน่
ก็มีขายหอยก็มอยขายหมีหอยก็มีกัดหมีตะมอยเอาหมูไปข้างหมีเอาหมีไปข้างหมูเอาหางหมูไปเอา หมีเอาหมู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 
ไอ้โน่
โอ้ยเอาหอยขายหมีก็มีขายหอยหอยก็มีกัด
เดี๋ยวตี
เอาหมูเอาหมูไปข้างหมีเอาหมีไปข้างหมูหมูไม่เอาไม่เอาหมีไม่เอาหมู
ไอ้โน่
เอาไอ้พวกเอาหอยเอาหมูเอาหอยเอาหมูเอาหมีเอาหอย อยากไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นลมไม่เป็นลม
อย่าดม
เป็นลมเป็นลมเป็นลม หายยังหายยัง ยังไม่หายยังไม่หาย
ยังไม่หายหลอดคู่
หายยังหายยัง
หลอดคู่เร็วๆหลอดคู่
หายไหม
หายแต่หลอดแรกไอ้เหี้ย
ดีมาก
ได้ให้เขาดู
พวกเองพร้อมที่จะเป็นทหาร